สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาดูเจ้า Lamborghini Huracan Evo ตัว All Wheel Drive ขับ สี่ นั้นเพื่อนนะนี่เลย ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ มันมีกี่คันในประเทศไทยนะเพื่อนนะ ตั้งแต่ผมถ่าย Lamborghini มา ผมไม่เคยเจอรถสีฟ้าแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดสเปคเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นเพื่อนนะแต่บอกก่อนนะว่าคันนี้ออกป้ายแดงมาก็ สามสิบ ล้านนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดพามาเจาะนะว่าว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้แล้วผมไป
สนับสนุนโดย เอ เอ็น พี Performance รับโมดิฟายเครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น คัสตอมจูนบาย เล็บเอ็กจูนนิ่ง มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
ไปครับทุกคนไปรับชมเจ้า Lamborghini Huracan ตัว All Wheel Drive Evo กันเลยครับผมไปหาทางพี่โอโซนเลยพี่โอโซนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอบที่แล้วที่ผมมาผมมาถ่ายอูรุตสีเขียวถูกไหมพี่
ใช่
อ่าคันนั้นไปแล้วเนาะ
ไปแล้วไปตั้งนานแล้ว
ไปแล้วอ่ารอบนี้คือเป็นตัว Evo ถูกไหมพี่
ใช่ Evo ครับ มาใหม่
อ่าคันนี้ขับสี่ด้วยถูกไหมพี่
Evo ใช่ เอ ดับเบิลยู ดี ครับ
อ่า All Wheel Drive นั้นเพื่อนนะคันนี้หลักๆมันจะพิเศษตรงสีรถถูกไหมพี่
อืม ใช่ คันนี้เลยวิ่งมาปุ๊บ เด่น
อ่า
เป็นสง่า
ครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
อ่าในไทยน่าจะนับคันได้ถูกไหมพี่สีนี้
คือเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ตั้งแต่เห็นมาถ้าเป็นรุ่นนี้ผมเห็นสีนี้คันเดียวยังไม่เห็นคันอื่นเลยครับ
อ่า อ่าครับผม ใช่เพราะว่าผมถ่าย Lamborghini Huracan Evo มาก็หลายคันนั้นเพื่อนนะไม่เคยเจอสีฟ้าแบบนี้เลยคันนี้มันชื่อสีว่าอะไรอะพี่
อืม ใช่ คืออย่างนี้ต้องบอกว่า Lamborghini อ่ะมันเป็นภาษาอิตาเลียนเนาะ
อ่า
คือเราก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า
ครับผม
แต่ในใบ config เราเขียนว่า Blu Cepheus
อ่า Blu Cepheus
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันความหมายคืออะไร
ครับผมค่าสีประมาณล้านห้าถูกไหมพี่
ล้านห้านิดๆใช่ล้านห้ากับหลัก
โห
หลักหมื่น
ล้านห้านิดๆนั้นเพื่อนนะสีสวยมากเป็นสีฟ้าอ่อนๆหน่อยถูกไหมพี่
ใช่ ใช่สีฟ้าอ่อนๆครับ
อ่าไม่ใช่ฟ้าเข้มนั้นเพื่อนนะฟ้าอ่อนๆหน่อย
ใช
อ่าเดี๋ยวเราพามาดูสเปคและออปชั่นคันนี้นิดนึงว่าคันนี้มีสเปคอะไรบ้างอย่างคันนี้อย่างด้านหน้ามีกดออปชั่นอะไรบ้างอะพี่
่ ถ้าด้านหน้าเลยจะเป็นเนี่ยครับ ลิ้นหน้า เป็น high gloss
อ่า
glossy อะแหละดำเงาครับ
ครับผมก็คือเป็นอ่าตัว Glossy Black เนาะพี่เนาะอ่าตัวลิ้นหน้านั้นเพื่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดออปชั่นตรงเนี้ยมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าสีดำด้านนะพี่เนาะเหมือนคล้ายๆพลาสติกนั้นเพื่อนนะอ่าแต่ว่านี่ก็
ใช่ครับ สี อืม ครับผม อืม
config เข้าไปก็คือเป็นสี Glossy Black นั้นเพื่อนนะก็เสียเงินนั้นเพื่อนนะ
ใช่ เสียประมาณสองแสนกว่าบาท
โอเค เฉพาะลิ้นหน้าถูกไหมพี่
เออ มันคือมันจะได้ลิ้นหน้าลิ้นข้างแล้วก็ลิ้นเอ่อรอบรอบตัวใช่
อ๋อคือเป็นเป็นเป็นแพ็กเกจรวมเลยถูกไหมพี่เป็นแพ็กเกจรวมเลยโอเคก็จะมีลิ้นหน้าหนึ่งชิ้นแล้วที่เป็น
เป็นแพ็กเกจใช่เป็นแพ็กเกจ
black high gloss นะแล้วก็ตัวสีรถล้านห้าถูกไหมพี่
ครับผม ล้านห้าครับ
ล้านห้าโอเคแล้วคันนี้ก็มีเปลี่ยนล้อมาด้วยเนาะ
เบาๆ ใช่ล้อ อันเนี้ยแปลกมากเลยนะล้อนี้
อ่า
ล้อลายชื่อว่า Navy Force Silver
Navy Force ถูกไหมพี่ Navy Force
คือเป็นล้อฟอร์ส แต่ดูเผินๆ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นล้อฟอร์สนะเหมือนล้ออลูมิเนียมปกตินี่เป็นล้อฟอร์ส
อ่าครับ ครับอันนี้เป็นล้อออปชั่นของ Lamborghini นะเพื่อนนะ
ใช่ใช่
ครับผมเป็นสี silver นะเพื่อนนะ
สีเงิน
ครับผมอันนี้ตัวล้อประมาณเท่าไหร่นะพี่โอโซน
เข้าดีเข้ากับตัวรถ ถ้าดูมาประมาณเจ็ดแสน
เจ็ดแสนนั่นเพื่อนนะ
ใช่แล้วล้อฟอสไง
ล้อ Navy นะโอ้โหสุดมากเลยขอบยี่สิบหน้าหน้าหลังนั้นเพื่อนนะ
ใช่ ขอยี่สิบใช่ขอบยี่สิบ
โอเคครับผมแล้วก็เบรก
อืม
config เพิ่มหน่อยพี่
เบรกนี้หน้าอ๋อเบรกสีเงินนี้ใช่ครับเป็นคาลิปเปอร์เงิน
อ่าใช่พี่ อ่า
จำไม่ผิดก็ไม่ถึงหลักไม่น่าจะประมาณไม่ถึงแสนมั้งสีเจ็ดหมื่นสีค่าสีอะนะเฉพาะค่าสี
อืม น่าจะแตะๆนั้นนะพี่ แต่แต่นั้นแหละตัวคาลิปเปอร์นั้นเพื่อนนะแต่ว่าตัว
ใช่
All Wheel Drive คือ Evo อ่ะขับสี่เขาจะให้จานที่เป็นเซรามิกมาอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นขับสองอ่ะเราจะได้แค่เป็นจานเหล็กนะเพื่อนนะ
อืม เซรามิกอยู่แล้ว อืมครับ
เราจะต้องไปจิ้มตรงนี้เพิ่มก็อีกหลักล้านนั้นเพื่อนนะ
อืม
คันนี้ก็ยังโชคดีตรงที่ให้ตัว magneto มาด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่เป็นช่วงล่างแบบปรับได้ใช่ใช่
ก็คือไม่ต้องเพิ่มเงินนั้นเพื่อนนะอันนี้คือข้อดีของตัว Evo เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็พวก lifting ตรงเนี้ยก็ไม่ต้องเสียตังค์นะสำหรับตัว Evo นั้นเพื่อนนะ
ใช่ครับ
ก็ save เงินไปได้ค่อนข้างหลายล้านนั้นเพื่อนนะประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างด้านข้างก็จะมี skirt ตรงนี้ที่พี่พูดถึงใช่ไหม
น่าจะเนี่ยแพ็กเกจที่มาด้วยกันกับข้างหน้าลิ้นหน้าใช่ครับ
อ่าแพ็กเกจรวมนะตรงนี้ นี่ก็คือจะเป็น Glossy Black นั้นเพื่อนนะตรงนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจรวมเลยประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายอันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนั้นเพื่อนนะ
ใช่ครับ อืม ใช่
ล้อด้านหลังนี่ Navy Forged นะสี silver
อืม
สวยมากสีล้อกับสีตัวคาลิปเปอร์คือ match กันมากเลยนะเพื่อนนะเป็นสีเงินทั้งคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายอย่างด้านท้ายมี
ใช่
option ตรงไหนบ้างอะพี่
ก็จะมีตรงนี้ ที่เป็น glossy เนาะที่เราบอกไปใช่ครับ
อ่าครับผม ตรงนี้ถูกไหมพี่ glossy
ใช่ใช่ glossy
อ๋อ glossy แต่ว่าตรงสีฟ้าตรงเนี้ย
อันเดิม
เป็นของเดิมนะทุกคนนะโอ่เคของเดิมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะให้มันดูโหดๆก็สามารถติ๊กตรงนี้ให้เป็นสีดำก็ได้นั้นเพื่อนนะ
ใช ใช่อันนี้ไม่ได้ติ๊กมา
feel มันก็จะเหมือนคล้ายๆตัว Huracan Performante นั้นเพื่อนนะ
ครับ
แล้วก็กล้องถอยอันนี้ก็ option หน่วยพี่
เออใช่กล้องถอย
อ่า
option
กล้องถอยก็ต้องจิ้มนั้นเพื่อนนะใช่ใช่กล้องหลังนี่คือเสียตังค์นั้นเพื่อนนะ
น่าจะหลักหมื่นถ้าจำไม่ผิดใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเคครับผม ตัวกระจกโชว์ห้องเครื่อง
ใช่กระจก
อันนี้ก็เสียเงินถูกไหมพี่
เสียหกแสน
อ่า หกแสนนั้นเพื่อนนะ
หกแสนห้าหมื่นบาทตามใบ config
ปกติเขาจะเป็นแบบเป็นที่ปิดแบบทึบๆนะเพื่อนนะก็คือไม่สามารถมองเห็นห้องเครื่องได้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็
ทึบทึบอืม อืม
จิ้ม option ตัวกระจกโชว์ห้องเครื่องไปก็อีกประมาณหกแสนกว่าบาทนั่นเพื่อนนะ
ใช่
แต่ว่าข้างในคือยังไม่ใช่ forged นั้นเพื่อนนะถ้าเกิด forged ก็จะต้องเพิ่มอีกอ่าค่อนข้างหลายแสนนั้นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมดูภายในนิดนึงพี่โอโซน
อืม ได้เลยเดี๋ยวเปิดให้
อ่ะทุกคนเรามาดูภายในนิดนึง
อ่า ได้ครับ
อย่างภายในคันนี้ก็จะมี forged คาร์บอนถูกไหมพี่
ใช่เป็นแพ็กเกจ
อ่าปกติเราไม่ค่อยเจอนะเพื่อนนะที่เจ้าของรถที่แบบจะจิ้มตรงเนี้ยที่เป็น forged นั้นเพื่อนนะเนี่ย อันนี้เป็น forged นะตรงที่ที่จับตรงเนี้ยเป็น forged คาร์บอนนั้นเพื่อนนะจากศูนย์เลยนะแล้วก็พวกกรอบแอร์ตรงเนี้ยก็จะเป็นแพ็กเกจ
อืม
forged คาร์บอนนั้นเพื่อนนะ สวยมากเลยอะ
สามแสนนะฟอร์
สามแสนใช่ไหมพี่ก็คือจะเป็นแพ็คเล็กนั้นเพื่อนนะก็คือ
small pack อืม แพ็คเล็กใช่
เราไม่ได้จิ้มตรงคอนโซลกลางถูกไหมพี่
ใช่ไม่ได้จิ้มของคนมันจะมีแค่ตรงแผงแอร์กับที่เปิดประตูใช่
อ่า ใช่ อ่า เพราะว่าถ้าเกิดเราจิ้มตรงตรงคอนโซลกลางอ่ะอันนั้นก็ต้องเพิ่มอีกหลายแสนนั้นเพื่อนนะก็จะเป็น่แพ็คใหญ่เลยแต่ว่าแพ็คเล็กก็คือจะมีตรงนี้
ใช
ตรงนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็กรอบแอร์นั้นเพื่อนนะแล้วก็ก้าน paddle shift ที่เป็นคาร์บอน forged นั้นเพื่อนนะแล้วก็กรอบแอร์ทั้งหมดเลยก็คือจะเป็น
ใช่
forged หมดเลยคอนโซลกลางเดิมนะทุกคนนะพวงมาลัยก็จะเป็นอ่าดำทั้งตัวเลยนั้นเพื่อนนะ
ใช่ครับ
stitching สีดำเนาะแล้วก็ตัวเบาะนะครับนี่ก็จะเป็นหนังทั้งตัวนะ
อืม
ดำตัดน้ำเงินนั้นเพื่อนนะมีโลโก้ Lamborghini สีน้ำเงินนั้นเพื่อนนะก็ไม่ค่อยเจอนะในประเทศไทยนั้นเพื่อนนะสเปคแบบนี้นะครับอ่ะ อยากรู้ราคานิดนึงพี่โอโซนอย่างคันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจขายอยู่เท่าไหร่พี่
อืม ครับ คันนี้เป็นรถปียี่สิบเอ็ดนะครับรถศูนย์เรนาโซวิ่ง
อ่าครับ
สองหมื่น โล
อ่าครับ
ราคาขายตอนนี้ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทครับ
ถ้าเกิดออกป้ายแดงเท่าไหร่นะพี่
สามสิบ ล้าน
หายไปเกือบครึ่งเลยนะ
ใช่มีใบ config ให้ดู สามสิบ ล้านจริงๆคันนี้
โห คันนี้วิ่งไปกี่โลนะพี่โอโซน
สองหมื่น เอง สองหมื่นนิดๆใช่
สองหมื่น สองหมื่นนะสำหรับใครที่สนใจนะครับโอเคเดี๋ยวไอพี่โอโซนฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่
ปียี่สิบเอ็ด ก็ฝากเป็นช่องโชว์รูมแล้วกันครับโชว์รูมของผมชื่อโชว์รูมเออโชว์รูมของเราชื่อ
อ่าครับ
เอ็ม เอ Motor ครับผม
อ่า
ใช่ก็ซื้อขายรถหรูครับไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม รถพรีเมียมซูเปอร์คาร์ Porsche Lamborghini แบบนี้ Ferrari Rolls Royce ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ใช่ฝากด้วย
หรือว่าใครที่อยากจะขายรถก็ติดต่อมาได้
ได้ทั้งซื้อทั้งขายเลยครับผมฝากขายก็ได้
โอเค ได้เลยพี่โอโซนวันนี้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับคุณบอล
นี่นั่นเพื่อนคลิปนี้พามารับชม Lamborghini Huracan Evo ตัว All Wheel Drive นั่นเพื่อนนะสำหรับใครที่สนใจก็มาดูกันได้นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคันนี้ผมว่าน่าจะหลักหน่วยนะในประเทศไทยนั้นเพื่อนนะเพราะสีนี้ไม่เคยเจอเลยเพื่อนในตัว Huracan Evo ขับสี่นั้นเพื่อนนะออปชั่นโดยรวมก็แจ้งไปหมดแล้วว่าคันนี้มีสเปคและออปชั่นอะไรบ้างประมาณนี้นั่นเพื่อนนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะเพื่อนนะคันนี้ถ้าเกิดออกเรนาโซก็สามสิบล้านนั่นเพื่อนแต่วันนี้ขายแค่ สิบเจ็ดจุดเก้า เท่านั้นเพื่อนใครสนใจก็ติดต่อมาได้ขับสี่ด้วยเพื่อนประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าจะไปถ่ายรถซุปเปอร์คาร์ยี่ห้ออะไรก็กดติดตามกันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย